รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า
เฮ้ยสวยเนาะ
จอยดูหมอกดิ
เยอะมากเลยอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ต้อนรับความสดใสสุดๆเลยครับ เรามาเช็คเรื่องกิน
กินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิ
เปรี้ยวมาเช็คอิ น
น
โอ้โหวันนี้นะคะเราสองคนค่ะเปิดบรรยากาศกันด้วยความสดชื่นแบบนี้เลยค่ะกับทะเลหมอกค่ะ
ครับ โอ้โห ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็โอ้โหพบความสวยงามบรรยากาศที่แบบโรแมนติกสุดๆ แล้วเหมาะที่จะพาคู่รักมาแบบเปิดจากห้องมาเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยดูสิครับ
เพราะว่าที่นี่นะคะคือ
มันอยู่ต่างประเทศ
The Sense View ทะเลหมอกเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ชมทะเลหมอกได้แบบสวยงามมากห้องเลยนะคะแต่ว่าที่เขาค้อเนี่ยคือเขามีทะเลหมอกอยู่หลายที่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราสองคนค่ะจะไปตามล่าหาทะเลหมอกกัน
ครับ ดีมากเลยครับคุณจอย แต่ไม่ใช่แค่ทะเลหมอกอย่างเดียวครับเราจะไปตามล่าของอร่อยๆกินกันด้วย
แต่ก่อนที่จะไปตามล่าอะไรก็ตามนะคือโรงแรมเต๋อมันมีมุมที่แบบว่าสวยมากคือเรา block shot ไปแล้ว
นี่ไง
7-8 มุมตามที่ในโรงแรมต่างๆ
จอยตื่นกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ตี 3เต๋อแล้วมันเนี่ยมันรอหมอกหามุมถ่ายรูปไว้หมดแล้วจะได้แบบลง IG Good Morning ได้เลยอ่ะ
ตี 3มันยังมืดอยู่เลยจอยมา block shot ตอนนั้นเหรอ
เออไปเร็วไปเร็วมา
I haven't slept at all in days. It's been so long since we talked. And I have been here many times.
โอ้โหจอย
หืม
ดื่มน้ำแร่แล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยจะบอกว่าตรงนี้นะคือสดชื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะกับอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ในการชมทะเลหมอกนะคะที่หลังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ
ครับ ใช่ครับซึ่งจุดนี้นะครับไฮไลท์คือว่าไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดออกเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นหมอกก็สูงมากๆเพราะเราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 950 เมตรเลย
โอ
นี่อยู่ใน้ระดับเดียวกับหมอกเลยครับ
ค่ะ
แล้วมองไปเราจะเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่ด้านหลังด้วยสวยมาก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทิวเขาผาตันเนอะซึ่งจะแบบสวยงามแล้วก็สมบูรณ์คือต้นไม้เขียวชอุ่มมากอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะมีการเซลฟี่กัน
โอเคโอเค
เราขออยู่ร่วมเฟรมด้วยได้ปะ
ได้
1 2 3
Come on, you have to get onto the dance floor. Sky is the music you came here to enjoy for. Keep your body skanking, we like playing loud. Get your knees onto the floor, step right out. Don't tell us you have lost
อ่ะ
your brand new dancing shoes.
เสร็จ แล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ เต๋อได้ยังอ่ะ
แล้วจอยได้ภาพที่ดีที่สุดยังล่ะ
ดีทุกภาพแหละ
จริงหรือเปล่านี่เราพยายามโพสให้มันกลมกลืนธรรมชาติให้เราแบบสวยงามกับธรรมชาติเท่าๆกันเลยเนี่ย
นี่คือท่าเต๋อคือกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วเหรอ
ใช่
นี่ค่ะไปรษณีย์เขาค้อค่ะตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะคะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะชอบมาชมทะเลหมอกค่ะเพราะว่ามันจะเห็นเนาะแบบหมอกแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะก็ทางก็จะเหมือนแบบอยู่ก่อนทางขึ้นเขาค้อ
แต่ว่าจะต้องบอกว่านอกจากจุดที่มาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้นะครับเห็นทะเลหมอกด้านหลังเนี่ยตรงนี้ยังมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะสามารถมากางเต็นท์ชิลๆได้เนี่ยจะมีเป็นลานแบบลานโล่งๆตื่นเช้ามาชมทะเลหมอกแบบสวยงาม จอยถ่ายไปด้วยตอนที่เราแบบพูดอะ
คือจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะคะจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็จากกรุงเทพมาก็ประมาณ5ชั่วโมงนะคะอาจจะไกลนิดนึงแต่รับรองว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ครับ
เต๋อมาถึงตาจอยถ่ายบ้างดิแต่ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
งั้นเอางี้ถ่ายเราอีก5รูปแล้วพอ
โอเค 1 2 3 4 5เสร็จแล้ว5รูปไง
เพิ่งอันเดียวเพิ่งท่าเดียวเองจอยมันเป็นวิดีโอหมดเลยเนี่ย
เอากดผิดเหรอ
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวไปแคปเอาก็ได้วิดีโออะ
จอยมันไม่ได้แล้ว
ช่วงหน้ามาพิสูจน์ความอร่อยกับร้านดังของเขาค้อในเมนูปลาม้วนและไก่ดำต้มสมุนไพรจะอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือแค่ไหนห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ร่วมเช็คอินโดยซอสหอยนางรมสุดเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันดี
จากที่เราพาคุณผู้ชมนะคะไปชมความงามของทะเลหมอกแล้วนะคะก็พามาทานอาหารพื้นบ้านค่ะที่คนพื้นที่เขาการันตีเลยว่าร้านนี้แบบสุดยอดที่ร้านม่งเม่งค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ คือต้องบอกว่าเจ้าของร้านนะครับพี่ม่งเม่งเนี่ยประสบการณ์การทำอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
เขาเคยเป็นเชฟระดับภัตตาคารแถวเยาวราชเลยนะ
ค่ะ
ประสบการณ์การทำอาหารนี่24 ปีเลยก่อนจะมาเปิดร้านนี้ ซึ่งสไตล์ก็จะมาจากเยาวราชก็จะเป็นแนวไทยจีน
ค่ะ คือนอกจากอาหารอร่อยคือบรรยากาศก็ดีด้วยบางวันก็มีหมอกด้วยนะ
ใช่ คือแบบนั่งทานแล้วเหมือนแบบทะเลแห่งหมอกพัดพาผ่านเราไปแล้วแบบโอ้โหมันเหมือนแบบเราทานบนสรวงสวรรค์อะ
โอ้โห โอ้โหดำมากปะเนี่ย
ใช่ป่ะ
<laughs> มาดูอาหารดีกว่า
ครับ อะไรก่อนดี
เริ่มจากของว่างก่อนนะนี่โรตีกุ้งเขาก็จะเหมือนพวกกุ้งหมูสับปรุงรสแล้วก็เอามาทอดเป็นแป้งขนมปังกับเกล็ดขนมปังทานกับน้ำจิ้มบ๊วย
ได้นี่อะไรครับ อืม นี่ข้างหน้าผมนี่ก็น่ากินนะ นี่คือปลาม้วนเขาบอกเป็นเมนูขึ้นชื่อเลย
อืม
คือเขาจะนำเนื้อปลาทับทิมนะครับมาม้วนกับหมู แล้วก็นำไปแบบไปนึ่งกับซีอิ๊วครับ
อืม
แล้วก็ราดด้วยซอสสูตรพิเศษ
อืม
ก็จะมีพวกผักเผือกสมุนไพรมีขิงอะไรเงี้ยใส่เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีก
อืม แต่จริงๆแค่นั่งตรงนี้ก็ได้กลิ่นหอมของขิงแล้วเนาะ
เนาะเออใช่ครับ
ว่าไหม กับพวกแบบซีอิ๊วเขาว่า
อันนั้นอะไรจอยนั่นน่ะ
อันไหนอันไหนนะ
ปลาหมึกปลาหมึกหรือเปล่า
นี่ ปลาหมึกผัดพริกเผานะคะต้องบอกว่าชะโงกหน้าไปดูโต๊ะอื่นเลยสั่งทุกโต๊ะ
ครับ โอ้จริง
คือปลาหมึกนะคะคือของทะเลทุกอย่างของร้านเนี่ยเขาจะสั่งตรงมาจากจังหวัดตราดเลยแล้วก็
ครับ อืม โอ้เหรอ
อันนี้คือทีเด็ดเขาอยู่ที่น้ำพริกค่ะน้ำพริกเผาเนี่ยซึ่งเขาจะผัดกับพวกหัวกะทิเพื่อให้น้ำพริกเผาเนี่ยมันยังคงกลิ่นแล้วก็รสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมมันเข้าไป
ครับ อืม อืม สมัยเรียนเราก็ถือได้ว่าเป็นหัวกะทิคนหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โหพูดชมตัวเองก็ได้ เมนูต่อไป
อืม อันไหนดีอ่ะ นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อมากเหมาะกับแบบมาทานบรรยากาศแบบนี้
อืม
อากาศเย็นๆ สบายๆ สดน้ำร้อนๆ นี่ซุปไก่ดำสมุนไพรครับ
อืม อุ้ยแต่ว่าหน้าตามันแปลกๆเนอะเหมือนไปอะไรที่เราไม่รู้จักอ่ะ
อืม
แต่จะมีพวกข่าพวกเก๋ากี้นะแล้วก็เหมือน น่าจะเป็นผักท้องถิ่นใบไม้ท้องถิ่นของที่เนี่ย
เออใช่ครับ นี่มีอันนี้ด้วยนะ ปูนิ่มปูนิ่มทอดกระเทียมครับ เฮ้ยปลาอร่อยนะเนี่ย
จริงเหรอ
เมื่อกี้ลองกินแล้วอะ
อืม
อร่อยเนาะ อร่อยไหม
คือปลาไม่คาวเลยแล้วก็หอมพวกน้ำมันงาพวกซีอิ๊วกับขิงอ่ะ
อืม อืม อืม
คือน้ำซุปเขาอะค่ะรสชาติมันจะแบบรสชาติกลมกล่อมเนาะแต่มันไม่มีรสชาติอะไรที่มันโดดออกมาเนาะ
ครับ อืม อันนี้ใช่ไหม
ใช่แต่มันเป็นกลิ่นหอมสมุนไพรและมีความเผ็ดนิด
อืม โอ้โห ถ้าทานจนหยุดไม่ได้ขนาดนี้ ถ้าเต็ม5 ดาวก็ต้องให้10เลยแหละ โอ้อร่อยมาก
ๆอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจนอยากจะไป ขอบคุณพี่ม่งเม่งเลยอะว่าทำอาหารอร่อยให้เราทานขนาดเนี้ย
ก็รอช้าทำไมไปด้วยกันเลยปะล่ะ
ไปดิปะ
ไปเจอพี่โม่งเม่งกันนะ โอ้โห พี่โม่งเม่งครับ
ครับ
อร่อยสุดๆเลยครับ อร่อยมากเลย
ครับ
บรรยากาศก็ดีค่ะ
ครับผม
อร่อยขนาดนี้นะครับ ผมมี gift set ซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้นมามอบให้พี่โม่งเม่งด้วยครับ
ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าก็ผ่านมาก็แวะมาทานอีกนะครับ
ครับ
มาแน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยบอกโปรโมชั่นกับแฟนๆเปรี้ยวปากก่อนค่ะว่ามีโปรโมชั่นอะไรฝากแฟนๆบ้างคะ
ครับผม อ๋อครับผมวันนี้ถ้าใครดูนะครับมาวันนี้ทางร้านลด 20% แล้วครับวันนี้ครับผม
โอ้
โอ้โห เพราะฉะนั้นต้องรีบมาเยอะๆ แต่มายังไงครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย
อ๋อเส้นทางอยู่บนผมอยู่บนเขาค้อนะครับอยู่ตรงสามแยกตลาดพัฒนาครับ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ขวามือตรงข้ามกับป้อมตำรวจครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นะครับน้องออนรอเราอยู่แล้วครับกับช่วง Go On Check In นะครับ ขอบคุณพี่โมเม่งมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรั
บ
ะ
บขอบคุณครับ
จัดมาเต็มโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นของโปรดออนทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ แต่เอ๊ะดูเหมือนมีเมนูอะไรบางอย่างขาดหายไปนะคะเนี่ย
นี่ไงครับน้ำยาปลาเผาครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผม
มาพอดีเลยล่ะค่ะ ต้องให้พี่แจ๊คแนะนำก่อนแล้วกันว่าข้างหน้าออนเนี่ยจัดเต็มขนาดนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ครับเป็นเมนูดังทางร้านครับคือน้ำยาปลาเผาครับ
ค่ะ โอ้ ยมันข้นมากๆเป็นปลาอะไรล่ะคะ
ใช่ครับ เป็นปลานิลครับเครื่องแกงเนี่ยเราทำเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะครับไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนครับ
อืม ข้นมากๆ แล้วก็แบบเคี้ยวไปเราได้รสชาติของเนื้อปลาอยู่เลยอะค่ะ อร่อยมากอามาเมนูต่อไปดีกว่า นี่คือปลาเผาใช่ไหมคะเป็นปลาอะไรอะคะพี่แจ๊ค
ใช่ครับ เป็นปลานิลครับ
ปลานิลทำไมถึงใช้ปลานิลล่ะคะ
เนื้อปลามีรสหวานครับขอบคุณครับก้างไม่เยอะ
อืม
เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นยำแคบหมูครับอันนี้คือน้ำพริกอ่องครับเป็นสูตรของคุณย่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นทีเด็ดของที่นี่เลยครับอันนี้วัตถุดิบเนี่ยเราค่อนข้างคัดสรรเพื่อที่จะให้รสชาติของ
น้ำพริก
วัตถุดิบเด่นขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม
จะบอกว่ามันไม่เหมือนกับน้ำพริกอ่องทั่วไปที่เคยทานมาเลยอะค่ะ แต่รู้เลยค่ะว่าทีเด็ดอยู่ที่เครื่องแกงเพราะว่ารสชาติแซ่บจัดจ้านมากๆนะคะ
ครับผม
ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆที่ทางร้านเนี่ยพิถีพิถันในการคัดเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่ดี จากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ข้าวที่ทานก็เรียงเม็ดสวย ยิ่งทานก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งเจริญอาหารมากๆค่ะ แบบนี้นี่โอ้โหออนว่าออนต้องเบิ้ลอีกสักจานแล้วล่ะค่ะพี่แจ๊ค
ยินดีครับ
อร่อยเด็ดขนาดนี้นะคะ วันนี้ค่ะพี่แจ๊ค ออนก็มี gift set จากข้าวไทยตราพันธุ์ดีมามอบให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แล้วถ้าใครอยากจะมาทานน้ำยาปลาเผาสูตรเด็ดแบบออนเนี่ยมาได้ยังไงบ้างคะพี่แจ๊ค
มาทางเส้นสถานีรถไฟเสืออาดครับอยู่ฝั่งเดียวกับสถานีรถไฟครับประมาณ3 กิโลเมตรครับ
มาอุตรดิตถ์ก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่ร้านได้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ โรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษเหรอ เออออนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ งั้นเดี๋ยวออนไปปรึกษาคุณหมอให้ดีกว่าเนาะ โอเคจ้ะ แย่แล้วล่ะค่ะ เพื่อนออนรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวออนนะคะ จะไปถามคุณหมอไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ เราจะทราบได้ยังไงอะคะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษได้อะค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการกินเก่ง น้ำหนักลดนะคะ หิวบ่อย แล้วก็มีเหงื่อออกง่าย มีใจสั่น ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมาด้วยประจำเดือนมาผิดปกติ บางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องของคอโตค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเป็นโรคนี้ขึ้นมาจริงๆล่ะคะ เราจะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้าง
อันที่หนึ่งก็คือรักษาโดยการรับประทานยา ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี ถ้าสมมติว่ามีคอโตร่วมด้วยนะคะ เราก็มีวิธีการรักษาโดยใช้การผ่าตัดนะคะอันสุดท้ายก็คือรักษาโดยการรับประทานน้ำแร่ไอโอดีน หรือว่าน้ำกัมมันตภาพรังสีไอโอดีนค่ะ
ทราบแบบนี้แล้วนะคะออนว่าเดี๋ยวให้เพื่อนของออนเนี่ยมาตรวจกับคุณหมอดีกว่าจะได้วินิจฉัยอย่างละเอียดนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไป check in love จิบกาแฟท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกกับคาเฟ่น้องใหม่ที่ฮอตที่สุดบนเขาค้อจะโรแมนติกแค่ไหนอีกสักครู่ค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดตราคาเนชั่น พริกไทยตาไร่ทิพย์
เฮ้ยเต๋อดูดิตรงมันมองเห็นนี่ด้วยอ่ะพระธาตุผาซ่อนแก้วดูดิสวยมากเลยอ่ะ
สวยเนอะโอ้โห บรรยากาศเรียกได้ว่าโรแมนติกมากคือถ้ามากับสาวสวยเนี่ยจะดีกว่านี้อีก
ก็เราเนี่ยแหละสวยที่สุดแล้วอะประทับใจเขาค้อมากมากเลยครับ สดชื่นและมีความสุขสุดๆเลย เขียนหาใครอ่ะ
เราจะบอกว่าเราไม่ได้มีจอยเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวในชีวิตเราได้เป็นเพื่อนสนิทนะเรามีผู้หญิงที่พิเศษกว่าจอยอีก
ใครอ่ะ
ก็แม่เรานี่ไงโสรดาธนเสวีเห็นไหม
อ๋อเห็นโปสการ์ดถึงแม่
ใช่เขียนให้แม่
โอ้ยรูปถ่ายเนี่ยเหรอ
เป็นไงสวยเนาะน่ารักเนาะ
โอ้สวยอะร้านก็สวยมากเลยอะเต๋อ
นี่ บอกคุณผู้ชมดีกว่าครับว่าช่วง
ค่ะ
Check in Love วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาร้านที่แบบโอ้โหโรแมนติกแล้วก็แบบบรรยากาศนี่สวยมากสุดๆครับก็คือร้าน pinolatte เอง
ค่ะ
โอ้โหเป็นร้านที่แบบกำลังฮอตมากในเขาค้อครับ
แต่คือบรรยากาศดีเนอะคือแค่นั่งทานในร้านดูดิเห็นหมอก
สวัสดีครับ
ใช่
ด้วยอะ
สวัสดีครับคุณ
อุ้ย
โอ้ยสวัสดีค่
จอยคุณเตยสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ชมวิวกันเพลินเลยนะครับ
โอ้แน่นอน
วิวสวยมากค่ะคุณเอก
ครับผมขอบคุณมากนะครับอันนี้นะ
โอ้ย
ค่ะ
ครับทานขนมกันดีกว่าครับผมนะครับ
ครับโอ้น่ากินมาก
ของคุณเติร์ดนะครับจะเป็น pinolatte นะครับตามชื่อร้านเลยเป็นกาแฟเย็นอาราบิก้าสัญชาติไทยของเรานะครับเพิ่มความหวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานคุณภาพดีที่ทางร้านไว้วางใจใช้มาตั้งแต่แรกเลยครับนะครับ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ของคุณจอยนะครับจะเป็นเมนู signature ของเราเลยครับ
อุ้ย
อะไรคะ
จะเป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชคครับผมตัวนี้นะครับจะกรุบ
โอ้
กรุบกรอบด้วยคอนเฟกเลยนะครับผม
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้เห็นบอกเอาสตรอเบอรี่สดมาปั่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วนี่เมนูพวกนี้คืออะไรบ้างครับเนี่ยสองอันน่ากินมากเลย
ครับของคุณเต๋อนะครับ อันนี้จะเป็น
ครับ
Coffee Nut นะครับผมอันนี้ของเรานะครับจะเป็นเค้ก3 layer นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นมูส coffee ครับแล้วก็จะมีเนื้อเค้กนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็น
ครับ
nut ผสมกับคาราเมลนะครับซองของคุณจอยนะครับก็
อืม
ค่ะ
signature เหมือนกันเลยครับวันนี้เราเลือกมาให้นะครับก็จะเป็นบ้ราวนี่
โอ
ครับ
นะครับจะเป็น rocky brownie ของเรานะครับผมจะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตครับผม
โหย
โอ้ย
น่าทานมากจริง
ครับ
น่ากินทั้งสองอย่างเลยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเอก
โอ้ขอบคุณ
คร
มากเลยนะ
มากครับ
ั
คะทาน
ขอบคุณ
บขอให้
มาก
นะครับ
enjoy สำหรับการทานขนมพร้อมกับวิวสวยๆของเรานะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
โอ้
มากครับสวัสดี
ครับผม
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้ยน่าทานมากทานก่อนล่ะ
แต่อย่าเพิ่งทานอย่าเพิ่งทานให้เราถ่ายรูปก่อน ดูดิดูในมุมนี้ดิ
ซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับที่เราทานไหมเนี่ยตอนนี้
ไม่เราเผื่อจะถ่ายขนมด้วยไงนี่ไงสวยยัง
เฮ้ยสวยสวยมากเลย เยี่ยมเลยพร้อมแล้วเนอะมาทานดีกว่า
เออเดี๋ยว
มันไม่เห็นหน้าเราด้วยซ้ำเนี่ยคือเราทานไม่ได้เหรอ
ได้
สำหรับคนที่ชอบกาแฟต้องชอบนี้แน่เลยครับเพราะว่าเป็นกาแฟด้วย
อืม
นี่ครับ
อืม
อร่อยมากคือกาแฟมันเข้มข้นมากเลยอะแล้วพอทานกับถั่วมันจะมีความแบบกรุบกรอบอยู่ด้วยอะ
อืม
กาแฟกับถั่วเข้ากันมากลองทานไง
ได้
ของจอยเป็นไง
คือบราวนี่ก็อร่อยมากค่ะคือบราวนี่เขาจะรสชาติเข้มข้นแล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปแล้วก็ทานกับไอศครีมมันเข้าอยู่แล้ว
อืม อื
อืม
ม
อืม
หวานมันมาก ทานแล้วเข้ากับบรรยากาศเลย
อืม
สดชื่น
อืม
อร่อยด้วยเอางี้ดีกว่าครับโหวตเข้ามาดีกว่าครับ
ค่ะ
เมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุด2สายแรกนะครับรับ gift set ขนมไหว้พระจันทร์รูปปลานะครับกล่องพรีเมียม deluxe จากโรงแรมสวิสโฮเทลปาร์คนายเลิศกรุงเทพไปเลยครับ
และ5สายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ At Kitchen ฟรี1ปีเต็มค่ะเราว่าตอนนี้เราไปหาคุณเอกดีกว่าจะได้ไปหามุมถ่ายรูปแล้วก็ไปมอบของให้คุณเอกด้วย
ดีระหว่างที่จอยไม่อยู่เนี่ยเราจะสั่งโกโก้ร้อนมาทานคลุกเคล้ากับธรรมชาติที่สวยงาม
เออ
ซึ่งไม่ได้ฟังเราเลยใช่ไหมจอย เดินไปเลยเหมือนเราไม่ได้พูดอะไร
คุณเอกคะ
ครับผม
ขนมอร่อยมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
คนเยอะด้วยนี่เปิดมานานยังคะ
ของเรานะครับเพิ่งเปิดมาได้7 เดือนครับแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยนะครับ
แล้ววันนี้เราก็มี gift set มามอบให้นะคะสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่นค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะบอก location หน่อยดีกว่าค่ะ
ถ้าลูกค้ารายการเปรี้ยวปากนะครับที่จะมาเช็คอินที่นี่นะครับให้สังเกตเลยนะครับจุดเด่นของเรานะครับคือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับห่างจากวัดเนี่ยขึ้นมานะครับเพียง800 เมตรเท่านั้นเลยครับผมเราก็จะได้มาเจอวิวสวยๆของpinolatteนะครับผม
ค่ะตรงขึ้นมานิดเดียวเองก็เจอค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
Hi, is everybody here? Here comes the big wave. Go and get it.
โอ้โหต้องบอกว่าเขาค้อเนี่ยมากี่ทีก็ประทับใจทุกครั้งเลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าฝนหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ที่นี่ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีมากๆเลยเนอะเพราะว่าจะสวยมากๆ แล้วก็อากาศดีค่ะที่สำคัญมาแต่ละวันวิวก็ไม่เหมือนกันเนอะมันแล้วแต่ว่าหมอกมันจะมากมันจะน้อยยังไงด้วย
ใช่ครับ แต่ที่เราชอบนะที่เราประทับใจคือเราประทับใจว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยจะได้สัมผัสแบบความชุ่มชื้น ความชุ่มฉ่ำแบบเราชอบสีเขียวอะคือพอแบบมองปุ๊บเห็นสีเขียวเยอะๆเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนแบบเติมเต็มความรู้สึกของเราอะ
แต่ Love Nature เหรอ
Always
โอ้โหแต่สำหรับทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ กับ thesense View ทะเลหมอกเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ กับ Private Romantic Resort ที่สวยมาก ๆ เปิดประตูมาเห็นหมอกเลย
โหโดยเฉพาะโซน erotic เปิดมาปุ๊บอื้อหือสวยงาม
ค่ะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอิน
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเตรียมเสียงกรี๊ดพบกับหนุ่มหล่อขวัญใจวัยรุ่นแบงค์ทิติ ที่จะพาคุณไปเช็คอินร้านอร่อยน้องใหม่สุดฮอตที่รับรองงานนี้ฟินเวอร์ ห้ามพลาดเลยนะคะ